นายปดิพัทธ์สันติพาดานี่ก็พูดเลยนะว่าถ้าได้รับความไว้วางใจเป็นประธานสภานี่จะเปลี่ยนสภาที่มีแต่ผู้ทรงเกียรติให้เป็นสภาของประชาชน และบอกเลยว่าไม่ต้องเรียกตัวเองว่าท่านประธานนะให้เรียกเหมือนเดิม แต่ว่าจะเป็นประธานที่ไปไหนมาไหนจะไม่มีรถนำขบวน จะใช้งบของสภาให้คุ้มค่ามีประสิทธิภาพที่สุดนะคะ
คือเขาก็มีการมองว่าแหมนะคะไปพิษณุโลกเนี่ยไปเปิดตัวคุณปดิพัทธ์นี่แหมมันแบบเหมือนเป็นการมัดมือชกประกาศเลย
ประกาศให้เห็นเลย
แล้วดูเหมือนชัดเจนว่าลักษณะเหมือนที่คุณพิธาเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่มีการโหวตเลือกนายกนะคะแต่ไปที่ไหนนี่ก็แบบนายกคนที่30 นายกคนที่30 นี่ไปเนี่ยนี่ประธานสภาประธานสภาลักษณะนี้ทั้งที่มันยังไม่มีการโหวตการเจรจากับเพื่อไทยมันก็ยังไม่สรุปถูกต้องไหมคะ
ค่ะ อืมอืม ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่
พวกเราท็อปนิวคัดสรรสินค้าคุณภาพสำหรับแฟนๆทุกท่าน มั่นใจได้เลยฮะว่าซื้อสินค้าจากท็อปนิวได้ของดีมีคุณภาพแน่นอน ซื้อสินค้าจากพวกเราได้ของดีมีคุณภาพแน่นอนและได้สนับสนุนท็อปนิว สนับสนุนการนำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปฮะ
มาติดตามบรรยากาศการเมืองนะคะจะพาย้อนไปดูบรรยากาศเมื่อวานกันสักนิดหนึ่งค่ะที่หัวหน้าพรรคก้าวไกลนั้นนำโดย นำทีมสสพิษณุโลกนะคะลงไปขอบคุณประชาชนและที่น่าสนใจคือหนึ่งในสสพิษณุโลกนั้น
ค่ะ
คือแคนดิเดตที่ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรคือหมออ๋องนายปดิพัทธ์สันติพาดานั่นเองค่ะดูบรรยากาศกันก่อนของเมื่อวานนั้นว่าเกิดอะไรกันขึ้นบ้างนะคะโดยบรรยากาศนี้ก็บอกว่าคนมากันเพียบเลยนะคะมาต้อนรับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลนายปดิพัทธ์สันติพาดาหรือหมออ๋องสสเขต1พิษณุโลกนะคะก็มีการขึ้นรถแห่รอบเมืองกันด้วยค่ะนายปดิพัทธ์สันติพาดานี่ก็พูดเลยนะว่าถ้าได้รับความไว้วางใจเป็นประธานสภานี่จะเปลี่ยนสภาที่มีแต่ผู้ทรงเกียรติให้เป็นสภาของประชาชนและบอกเลยว่าไม่ต้องเรียกตัวเองว่าท่านประธานนะให้เรียกเหมือนเดิมแต่ว่าจะเป็นประธานที่ไปไหนมาไหนจะไม่มีรถนำขบวนจะใช้งบของสภาให้คุ้มค่ามีประสิทธิภาพที่สุดนะคะนายพิธาเองก็ขอบคุณประชาชนบอกว่ามาต้อนรับกันอุ่นหนาฝาข้างอย่างอบอุ่นที่สุดนะคะก็มีปราศัยก็พูดถึงหมออ๋องด้วยว่าเหมาะสมที่จะเป็นประธานสภาเป็นคนที่ผลงานดีเด่นมีบทบาทประสบการณ์ในการเป็นประธานกรรมาธิการพัฒนาการเมืองแล้วก็ได้รับเสียงชื่นชมมากมายนะคะอยากจะให้เกิดการพัฒนาเมืองไทยในทุกมิติอันนี้เป็นสิ่งที่คุณพิธาเองก็ชื่นชมใน นายปดิพัทธ์สันติพาดา แล้วคุณพิธาเองเนี่ยก็ยังพูดถึงเรื่องของ ความคืบหน้ากับพรรคก้าวไกลที่อยู่ในระหว่างการเจรจาเก้าอี้ประธานสภานะคะก็มีความเชื่อว่าเพื่อไทยเนี่ยจะไม่มีเงื่อนไขต่อรอง ส่วนอื่นๆเนี่ยคุณพิธาก็พูดถึงความชัดเจน บอกว่าตอนนี้มันก็ดีขึ้นนะคะ ต้องรอวันประชุมและประกาศเป็นทางการอีกครั้ง แล้วก็อย่างสถานการณ์แบบนี้เนี่ยตอนนี้มันมีข่าวเยอะนะมีข่าวที่ว่าเพื่อไทยเนี่ยจะยกตำแหน่งประธานสภาให้กับก้าวไกล และกับการที่ว่าถ้าก้าวไกลไม่สามารถตั้งรัฐบาลได้เนี่ยให้น้ำหนักเทมาที่เพื่อไทย ในสถานการณ์แบบนี้คุณพิธาก็พูดถึงว่าไอ้ที่ว่าแหล่งข่าวเนี่ยมันแหล่งข่าวคือใคร ก็ไม่เชื่อว่าเพื่อไทยจะมีเงื่อนไขออกมาแบบนั้นเนี่ยนะคะแล้วก็ที่เลือกมาพิษณุโลกเนี่ยเป็นการยืนยันหรือเปล่าว่าคุณปดิพัทธ์จะต้องได้ตำแหน่งประธานสภา อันนี้คุณพิธาบอกว่าพรรคเนี่ยยืนยันไปแล้วว่านายปดิพัทธ์คนนี้เป็นแคนดิเดตประธานสภา คือไม่ต้องลงพื้นที่ก็ถือว่ายืนยันไปแล้ว ส่วนประเด็นที่เป็นกระแสก็เชื่อว่าจะจบลงด้วยดีนะคะ
คือเขาก็มีการมองว่าแหมนะคะ ไปพิษณุโลกเนี่ยไปเปิดตัวคุณปดิพัทธ์นี่แหมมันแบบเหมือนเป็นการมัดมือชกประกาศเลย
ประกาศให้เห็นเลย
แล้วดูเหมือนชัดเจนว่าลักษณะเหมือนที่คุณพิธาเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่มีการโหวตเลือกนายกนะคะแต่ไปที่ไหนนี่ก็แบบ
ค่ะ
นายกคนที่ 30 นายกคนที่ 30 หนีไปเนี่ยนี่ประธานสภาประธานสภาลักษณะนี้ทั้งที่มันยังไม่มีการโหวตการเจรจากับเพื่อไทยมันก็ยังไม่สรุปถูกต้องไหมคะเอาละแต่ว่าทีนี้นะคะประเด็นเนี่ยคือนอกจากวันนี้เมื่อวานที่จะไปพิษณุโลกนี่นะคะวันนี้เนี่ยก็จะไปที่ขอนแก่นต่อด้วยคนก็เลยมองว่าเอ๊ะการไปลักษณะนี้เหมือนไปแบบ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่
ไปหากองเชียร์ไปปลุกระดมมวลชนหรือเปล่าถ้าเกิดว่าทุกอย่างที่มันไม่เป็นไปตาม
ค่ะ
เกมของเพื่อไทยของก้าวไกลวางไว้เนี่ยมันจะมีการปลุกด้อมส้ม
เหมือนกับว่าผลมันไม่ได้ออกมาตามนั้นเดี๋ยวด้อมจะไม่พอใจหรือเปล่า
ใช่ จะมีการปลุกด้อมส้มออกมานะคะหรือเปล่าลักษณะนี้คุณพิธาก็บอกว่าก็ไม่หรอกไม่ใช่หรอกเพราะว่าคือเดี๋ยวมันจะมีการเปิดประชุมสภาแล้วไงลงพื้นที่ก็ลงตอนนี้ละอะไรประมาณนี้นะคะ
ค่ะ แล้วอย่าลืมว่าเพื่อไทยยังไม่เคยมีการเสนอชื่อใครออกมาเลยในตำแหน่งประธานสภานะคะ